สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์กิติยานะคะวันนี้จะมาดูดวงความรักในเรื่องของที่ว่า คุณคือเบอร์หนึ่งของเขาหรือเปล่าค่ะเพราะบางครั้งเราก็ไม่รู้เนาะว่าเราเป็น priority ของเขาหรือเปล่าค่ะลองมาเช็คดูกันนะคะค่ะจากไพ่3กองนะคะ1 2 3ค่ะชอบกองไหนเลือกกองนั้นค่ะนึกถึงชื่อหน้าเขาค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาพบคำตอบกันนะคะ พบกับไพ่กองที่1นะคะคุณคือเบอร์หนึ่งของเขาหรือเปล่า ดูลักษณะแล้วเนี่ยนะคะคุณเนี่ยจะเป็นคนขี้หึงนะคะแต่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเหมือนเขาเรียกว่าอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันด้วยหน้าที่การงานอาจจะอยู่ห่างกันค่ะหรือเขาก็มัวแต่ เอาทำแต่ทำงานทำแต่เขาเรียกว่าเอาแต่ทำงานค่ะ มันยังความสัมพันธ์บางอย่างมันยังมีอะไรที่ดูเหมือนยังอึดอัดหรือว่ามันยังเคลียร์ไม่ได้แก้ไม่ตกค่ะ แต่เท่าที่ดูอ่ะเขาก็ไม่ได้มีคนอื่นค่ะแต่ เขาก็ยังต้องการคุณอยู่ในชีวิตของเขาเพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เขาไว้ใจค่ะมีอะไรเนี่ยปรึกษาหารือได้คุณอยู่เคียงข้างเขาเสมอค่ะ แต่เท่าที่ดูความสัมพันธ์มันเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็ ในลักษณะเป็นคนที่ไว้ใจค่ะยังอยากมีอยู่ในชีวิตของเขาค่ะแต่ความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ดำเนินไปไหนไกลมากกว่านี้นะคะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะค่ะคุณคือเบอร์หนึ่งของเขาหรือเปล่าค่ะพบคำตอบกันนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะคุณจะเป็นผู้หญิงในลักษณะที่แกร่งเก่งค่ะเป็นผู้นำ จะเป็นผู้นำ เรียกว่า ถ้ามีแฟนแฟนก็ต้องเกรงใจค่ะเป็นผู้หญิงสตรองค่ะแต่ถ้าผู้ชายจับได้เนี่ยเขาบอกว่า จะเป็นคนที่เกรงใจแฟนค่ะ จะเหมือน อะไรๆแล้วก็ให้แฟนตัดสินใจค่ะค่ะ อาจจะเป็นรักต่างวัยด้วยนะคะเนี่ยค่ะคู่นี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองเนี่ยอาจจะเป็นรักต่างวัยแต่ว่าเป็นความรักที่ช่วยเหลือกันค่ะเวลาถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ย จะเขาเรียกว่า จะแก้ปัญหาให้ได้ตลอดค่ะ สิ่งที่เป็นข้อเสียก็คือในเรื่องของการที่รักแรงเกลียดแรงค่ะ หึงแสดงว่าอาจจะเป็นคนค่อนข้างที่จะขี้หึงรุนแรงค่ะ แต่เบอร์หนึ่งไหมแสดงว่าเบอร์หนึ่งค่ะค่ะเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่เหมือนเขาเลือกแล้วอะค่ะที่จะลงเอยด้วยการแต่งงานค่ะแสดงว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะคะค่ะก็ดีใจด้วยนะคะ พบกับคนที่เลือกกองที่3นะคะคุณคือเบอร์หนึ่งของเขาหรือเปล่าค่ะ โอ้ ค่ะ เท่าที่ดูโดยรวมๆแล้วนั่นนะคะค่ะ ไม่น่าที่จะใช่เบอร์หนึ่งอะค่ะค่ะเพราะว่าลักษณะดูแล้วเนี่ยค่ะเขาอาจจะเป็นคนที่ อารมณ์ร้อนค่ะแล้วก็เป็นคนที่ขี้หึงหูตานี่เป็นสับปะรดค่ะ เหมือนอาจจะเคยทำร้ายจิตใจคุณค่ะทำร้ายจิตใจนี่หมายความว่าอาจจะเคย ไป นอกใจคุณค่ะทำให้คุณเนี่ย รู้สึกทุกข์ใจเสียใจหรือบางครั้งก็ คุณต้องรอคอยเขาอะค่ะต้องรอคอยเขาว่าเป็นฝ่ายที่จะติดต่อมาค่ะ เขาเดี๋ยวเขาก็เงียบไปค่ะเพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ยนะคะคนที่เลือกกองที่3เนี่ยมองว่าคุณยังไม่ใช่เบอร์หนึ่งค่ะแล้วลักษณะคนอย่างนี้นะคะมองว่าคบไปมันเป็นบางทีมันก็อาจจะทำให้คุณ จะมีแต่ความทุกข์ใจด้วยเหมือนกันนะคะค่ะก็ จบทั้ง3กองนะคะเป็นการอ่านภาพ โดยรวมค่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับความรักนะคะแล้วฝากกดติดตามค่ะ เป็นกำลังใจให้กันแล้วพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ